สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพฤษภไม่ว่า ศาสตร์ใดๆก็รับชมรับฟังได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ปักษ์หลังเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ วันที่ 16 ถึง 29 กุมภาพันธ์นะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีพฤษภ ว้าว ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเป็นคนขยันมาก ขยันทำงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางอย่าง หรือการเปลี่ยนแปลงทางการงาน โยกย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงการงาน ย้ายที่ย้ายงานใหม่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบ มีการลงทุนเพิ่มเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณนะ คุณอยากจะลงทุน ทำอะไรบางอย่างก็ได้นะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จแบบคุณไม่คาดคิดด้วยนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบฟุกๆอะ ฟุกๆขึ้นมานี่ธุรกิจแบบ รายได้ดีธุรกิจปังขึ้นมาก็เป็นได้นะในหลายๆคนนะคะ ถ้าคุณคิดจะลงทุนอะไรในช่วงปักษ์หลังเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยลงทุนแล้วจะสำเร็จดีนะคะ ส่วนใครนะคะที่รองานอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ มีคนเห็นแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มอบสิ่งนั้นให้คุณนะคะ คุณจะได้งานแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่สมัครงานไว้นี่รอนะคะ เดี๋ยวจะได้รับการติดต่อนะคะ ส่วนนะคะ ใครที่มองถึงการเกษียณอายุนะ ฉันอยากพักแล้วฉันเบื่อฉันเหนื่อยเหลือเกินกับงานเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ยาไม่ใช่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ แบบ ได้หยุดพักนะ อาจจะแบบไปปลีกวิเวกเข้าป่านะคะ เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณอาจจะแบบไปแป๊บเดียวนะ ไประยะสั้นไม่ได้เกษียณนะ แต่อาจจะได้พักนะคะ หรือบางคนนี่อยากจะพักเหลือเกิน แต่มันพักไม่ได้นะคะ มันเกษียณไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าคุณมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับงานหลายสิ่งให้คุณทำทุกวันนะ คุณพักไม่ได้นะ ในบางคนนะ ลองจัดสรรเวลานะ แล้วคุณก็ ไปพักนะคะ คือมันมีเกณฑ์ที่คุณ ถ้าคุณจัดสรรน่ะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไป แล้วมันจะเป็นการต่อพลัง ต่อพลัง ต่อไฟ ในตัวคุณให้กลับมามีชีวิตชีวา ให้กลับมามีความกระตือรือร้น ให้กลับมามีพลังในการสู้ต่อไป มันเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ การงานนะคะ เกี่ยวกับการบัญชีเกี่ยวกับการบริหารนี่ดีมากนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับเงินการบัญชีระบบการเงินระบบการปกครองระบบคนเนี่ยจะดีมากนะโดดเด่นนะคะใครทำในช่วงใครทำอะไรแบบนี้เนี่ยจะแบบ ดีมากนะ แต่คุณจะเหนื่อยคุณจะเบื่อ มันตัวเลขเยอะอะเบื่อ หรือเอกสารมันเยอะมากจนคุณรู้สึกอ้อยเหนื่อยเหลือเกินเป็นไปได้นะแต่มันก็ต้องทำอ่ะเนาะ งานจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะปักหลัง 16 ถึง 29 กุมภาพันธ์นะคะ โอ้โห การเงินนี่อาจจะมีปัญหากับการเงินในช่วงนี้นะคะใครรอเงินก้อนใหญ่ใครรอเงินใดอยู่อาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะพฤษภาถึงจะได้นะกุมภาปักหลังนี่ไม่ได้ <laughs> ใครรอเงินใดใครรอเงินก้อนใหญ่หรือรอเงินก้อนเล็กรอเงินไหนอาจจะรอสักหน่อยนะคะ ใครร้องขอเงินเดือนขึ้นใครอยากปรับเงินเดือนนะคะก็รอสักหน่อยนะคะประมาณพฤษภาน่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะหรืออาจจะต้องแบบโอ้โห ไฟหน่อยต้องประท้วงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้มันค่อนข้างเรียกร้องยากในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับการเงินนะกว่าจะได้เงินมานี่แบบโหเหนื่อยอ่ะเอาจริงเหนื่อยตั้งแต่การงานแล้วบางคนแบบรู้สึกเหนื่อยเบื่อเหลือเกิน จุกจิกหลายสิ่งก็เป็นได้นะแล้วการเงินก็เหมือนกันนะคะคือแบบ เหงื่อไม่ตกเงินไม่มาคุณจะต้องโอ้โหลุยคุณจะต้องสู้คุณจะต้องแก้ปัญหาเหมือนกว่าจะได้เงินมาทำไมมันปัญหาเยอะเหลือเกินก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยพระกฤษณะนะคะพระกฤษณะเนี่ยถ้าคุณ ยังไงดีอะคิดในสิ่งดีๆนะคะใครหวังเงินแบบใครหวังเงินใครรอคอยเนี่ยอย่าไปโอ้โหกังวลวุ่นวายฉันต้องสู้ฉันต้องอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย มันจะเหนื่อยนะคะจะเหนื่อยเปล่าเพราะมันยังไม่ได้ทำจิตใจให้สบายนะคะทำจิตใจให้สบายใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับนะคะ คือก็รู้ว่าคุณรอเงินอยู่แต่ว่า ถ้าคุณได้พักผ่อน ให้เพียงพอสมองปลอดโปร่งแล้วคุณจะมีสติมีความแบบ คิดไปในสิ่งที่ดีแล้วเดี๋ยวเงินมันจะมานะคะประมาณนี้เนาะแม่หมอก็พยายามจะอธิบายยังไงดีนะ เดี๋ยวเงินมันจะมานะคะพยายามทำจิตใจให้ดีคิดแต่สิ่งดีๆนะคะมันจะได้เรียกพลังงาน energy ที่แบบดีๆแล้วสิ่งดีๆเงินดีๆมันจะเข้ามานะคะถ้าคุณมัวแต่แบบโอ้โหร้อนรุ่มหรือมัวแต่แบบเครียดกังวลต้องคอยต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อสู้กับจิตใจเราน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้า อยากยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไปทวงเงินใครเขาที่เขายืมคุณไว้อะ ก็จะมีการทะเลาะกันเปล่าๆนะคะรอด้วยความใจเย็นคิดแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวเขาก็เอามาคืนเดี๋ยวเขาก็มาคืนแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนนะคะ คิดดีๆคิดดีเข้าไว้อะค่ะเขาไม่โกงนะคะแต่แค่เราร้องขอคืนพูดไปแล้วมันจะทะเลาะกันนะคะ ให้เรารอด้วยความใจเย็นเดี๋ยวเขาจะเอามาคืน อันนี้ตัวอย่างนะแต่มันก็มีเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะ ทีนี้เรามาดูนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้ใครยืมเงินนะเพราะว่าเวลาทวงแล้วจะทะเลาะกัน ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักชาวราศีพฤษภนะคะ ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร ความรักโรแมนติกความรักที่เพ้อฝันความรักที่แบบหวานละมุน <laughs> คนโสดก่อนเลยคนโสดนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ คือคุณมีความคาดหวังว่าคุณอยากได้รักที่ดีอยากเริ่มต้นความรักใหม่ๆอยากได้รักแบบคุณมีความฝันมีความเพ้อฝันว่าความรักมันจะต้องแบบโอ้โหหอมหวาน คนรักจะต้องแบบโรแมนติกนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วมันจะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นคิดแต่แบบนี้นะอยากได้แบบไหนคิดแต่แบบนั้นแล้วคุณจะได้เริ่มต้นนะคะคนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะแต่ถามว่าคุณมีความสับสนไหมมันมีแหละมีความสับสนว่าเฮ้ยเอ๊ยยังไงดีนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยปักหลังเดือนกุมภาพันธ์คุณจะมีเสน่ห์คุณจะดึงดูดความรักดีๆและมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะคนที่จะเข้ามาเป็นคนที่แบบ มีตำแหน่งมีภาวะผู้นำนะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบหวานละมุนละไมโรแมนติกมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถึงแม้แต่ไม่ค่อยจะ lucky in game สักเท่าไหร่นะมันจะเหนื่อยกับการงานแต่เรา lucky in love เนาะ <laughs> งานไม่เลวร้ายนะแต่เรื่องเงินอาจจะแบบเครียดสักหน่อยแต่ความรักนี่ดีนะคะส่วนคนมีคู่นะคะคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความรักสดใสเลยนะคะคือรักกันนะคะบางคนเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดอะชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะกลับมาดูแลตัวเองนะคะจะมา ทำให้ตัวเองดูดีมีความสวยขึ้น แล้วก็คุณก็มีความมั่นใจขึ้นนะคะแล้วจะทำให้ชีวิต ให้ชีวิตคู่หรือความรักใหม่ๆเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะอุ้ยความรักดีนะคะทั้งคนโสดคนไม่โสดเลยนะคะจะเหมือนแบบ มีความรักที่แบบ สดใส ซาบซ่า <laughs> สดใสซาบซ่านะใครที่มีปัญหากันเนี่ยจะกลับมาเหมือนแบบมีการแก้ไข มีการเริ่มต้น กันใหม่ ลักษณะว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขปรับปรุงแล้วเราเริ่มต้นกันใหม่มีความรักให้กันหวานแหววให้กันโรแมนติกให้กันรักกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะความรักดีมากในปักษ์หลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ